คันเทาสิว่าถึงเครื่องแต่งกายของประเทศเราประจําแต่ละแข่งก็มีความแตกต่างกันเพราะว่าแต่ละแข่งจะมีความเอกลักษณ์ที่มีความแตกต่างกันดย่ชิ้นเสิงเนาะแต่ละแข่งอาจจะมีตัวนั่นเด่นการนําเสนอกันจะมีความแตกต่างก,กันเนาะเพราะว่าลาวกัมี18แข่งประเทศลาวกับเป็นประเทศที่การนุ่งถือนี่จะมีความพลเด่นเนาะสวัสดีทุกคนนะไม่นี้พบกับช่องอาทิตย์รีแคป มิสลาเวนี่ได้จัดในฮอบนชั่นลคอสตูมขึ้นมาเนาะนั่นก็คือฮอบสุดประจำแต่ละแข่งนั่นเองเนาะเขาจะมาเบิ้งกันว่าสุดประจำแข่งแต่จะมีความโดดเด่นหลายกากันเนาะมันสุดแข่งแต่จะมีการนําเสนอหลายก็กันเนาะ แต่ละแข่งเนี่ยจะดึงเอกลักษณ์ของแต่ละแข่งนั้นออกมาได้สุดแต่ละแข่งจะนําเสนอสิ่งที่แปลกใหม่สิ่งที่เราไม่เคยเห็นสิ่งที่เราเห็นแล้วมันจะว้าวนะเขาจะมาเบิรงกันว่าทั้ง30หมายเลขนางสาวนี้แม่นไผ่จะมีสุดที่โดดเด่นพลนเด่นขึ้นมาเขาเห็นแล้วเขาจะว้าวหรือว่าสุดไหนจะพังสุดไหนจะปังเนาะเขาจะมาเบิรงและเขาจะมาวิเคราะห์นากานเนาะว่าสุดไหนจะเอ่เตะตาเ่าไหลที่สุดเนาะนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวและนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะย้ำเนาะเพราะฉะนั้นเราบม่หล่อทานเนาะเราไปเบิงร ประจำแข่งทั้ง30หมายเลขทั้ง30นางสาวที่สวมใส่กันเลยเนาะเพราะฉันฮนะว่าหลทานเนะไปเบิ้งกันเลย <c oughs> มาสําหรับหมายเลขหนึงนะ่งเนาะหมายเลขหนึ่งแมนเป็นตัวแทนจากแข่งไซยาบุรีนั่นเองเนาะสำหรับสาวไซยาบุรีนี้มาในเครื่องแต่งกายที่ผ้าพื้นเมืองของแข่งไซยาบุรีจะนําเสนอในรูปแบบการ นุ่งถือแบบดั้งเดิมที่สําคัญมีเอกลักษณ์นั่นก็นกนคือช่างนั่นเองที่สําคัญการการนุ่งของลาวก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะลงตัวหลายเนาะรู้สึกว่าอโอเคจะเป็นการนําเสนอเข้าเจอที่แบบดั้งเดิมหลายกว่าหมายเลข2นี้จะมาในสุดอ่าในตรีมพีตะโขนนั่นเองเนาะสุดนี้เนาะจะเป็นสุดอันพื้นเมืองคล้ายๆอันพวกไทยลื้อนุ่งะนะ ซูนี่จะมีความเก๋จะมีความเอกลักษณ์เนาะจะมีความาลูกกริง่งกริ่งแห่งรู้สึกว่าซูนี่ก็จะมีความเก๋มีความปางังรู้สึกว่าการออกแบบก็บโอเคอันตัวนี้มันผีตาขนุนสําหรับผีตาขนจะมีความเป็นตายานเกินไปนะมันจะเป็นทรงที่แปลก,แ,ปก,แ,ปกแต่โดยรวมก็คือโอเค จะมีความเป็นเป็นชนเผ่าของชนเผ่าม้งเพราะว่าจะมีแคนตัวที่อันใน,นเทศกาลกินเจียงตัวที่เขาเจ้ามักเป่ากันนะที่สําคัญมีกระแทกที่เวลาคนชนเผ่าม้งเวลาขาเจ้าไปซอกยุ่หาก,กินขาเจ้าจะใส่ประมาณนี้เวลางานบุญกินเจียงเขาจะเห็นอ่ะสุดนี้จะประมาณพ่นเด่นเลยแหละคนใส่สุดจะประมาณนี้หลายแต่สําหรับ จะเป็นสุดที่เป็นข้าเจอรอดั้งเดิมอ่ะสุดนี้ X4 นี่จะสวมใส่ในสุดอ่ะนารีสีหัวพันสําหรับสุดนี้รู้สึกว่าจะมีความเป็นข้าวเจอรอขอไทยแดงอ่ะชุดนีนะ้จะมีความเก๋จะมีเป็นความข้าวเจอรอดั้งเดิมจะบก่อยเห็นในอย่างที่จะแปลกใหม่เนาะสําหรับสุดนี้จะเห็นเวลาข้าเจ้าใส่ไปอ่าไปงานบุญต่างๆของเทศกาลของข้าเจ้าขนาะจะเห็นข้าเจ้านุ่งหลายสุดแบบนี้นะ ชุดที่5นี่มาในสุดปานนารีนครหลวงสำหรับชุดนี้ฮุสิกว่าโ oh อ y มก d าถามว่างามบอม,มันงามได้แต่มันจะมีความที่จะบกเข้ากันบอกว่าจะเป็นเครื่องหัวกับเครื่องซุดถ้าเอาเครื่องหัวออกนี่จะมีความ,มจะเป็นไส้แบบนั้นดีกว่าแต่ถ้าเอาถ้าใส่เครื่องหัวเนี่ย จะเป็นสุดที่ปัะยุขึ้นมาอีกน้อยนึงนะสุดนี้จะงามเลยแต่โดยรวมเลยค่อยมากเครื่องหัวรู้สึกว่าเครื่องหัวตัวนี้จะมีความเสริมอ่าโครงหน้าของนางงามอ่ะสุดนี้นะรู้สึกว่านางงามจะขึ้นแต่จะให้มันเข้ากันแม้นสุดีจะบวกเข้ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นสุดที่อ่าเป็นเข้าเจอแบบดั้งเดิมแล้วมาใส่เครื่องหัวที่เป็นสไตล์หลวงพระบางหรือเ,เป็นสไตล์ของอ่าจัมปาศักด์แบบนี้นะมันก็เลยเห็นให้อ่บวกเข้ากันน,น้อนึงเนาะเรื่อง เรื่องในการไล่ของเท็กเจอร์ของสุดะนะน่ะหกนั่นเองสําหรับหมายเล6หกนี่ <Wow. S 2> สุดนี้โคตรมกักสุดนี้โคตรปังสุดนี้โคตรเก๋สุดนี้แม่นเป็นสุดอ่ออารยธรมเสาหลักเมืองของแข่งบอกแกวสําหรับสุดนี้อูย้ยอมดีไซเนอร์จอีอันอันห้องเสื้อดีไซเนอร์โชวฝังห้องเสื้อดีไซเนอร์มีเสื้อว่า ห้องเสื้อทองสวรรค์าบานห้องเสื้อตัวนี้รู้สึกว่าการออกแบบของเราเนาี่ยโคตรปังโคตรรู้สึกว่ามีความมีความนำเสนอ,อความแปลกใหม่ขึ้นมา<ะ>สิ่งที่เรามีอยู่แล้วแต่เรานำเสนอในรูปแบบสุดประจำกานรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันลงโตมันกลมกลืนรู้สึกว่ามันไม่มีอย่างที่หลายเกินไปมันรู้สึกว่ามันไม่มีอย่างที่น้อยเกินไปูรู้สึกว่าสี่ของการไล่สี่นา ของไล่สีของเสาหลักเมืองนะรู้สึกว่าเฮ้ยเก๋ปังเลิศเฮ้ย <c oughs> ดีไซนเนอร์คนนี้ว่ธรรมดาคนคนที่คิดสุดนี้นะเก๋เลแหละสามารถเอาสุดนี้นะไปเวทีระดับโลกได้เลยคือโอ้โหขนาดนี้เลยว่ะความลงโตความความเข้ากันความอลังนะมันมันกลมกลืนเนี่ยสุดนี้นะค่อยให้โคตรมักสุดนี้เลย ชุดทีเจ็ดนี่รู้สึกว่าสุดนี้เนาะเป็นสุดของแข่งบริครรมสานั่นก็คือสุดมหัสจร,รย์แม่น้ำของนั่นเองเนาะสำหรับสุดนี้รู้สึกว่าเออจะมีความเก๋ว่ะสุดนี้จะคล้ายๆอ่าสุดนําเสนอเกี่ยวกับแม่น้ําของเนาะสำหรับอ่าเป็นประเพณีที่อ่าเกี่ยวกับอ่าแม่น้ําของหรือว่าบั้งแฝพญานาคประมาณนี้นแหละสุดนี้ก็จะมีความเออจะมีความเก๋มีความปังอยู่แด,ด้แต่โดยมากก็คือมากอ่า การนําเสนอของสีสุดสีสุดรู้สึกว่าสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าเขาเบื้องสีนี้นะจะเบื้องจะบกค่้ยหน้าเบื่อแต่บื้องาอว่าสีแท้จะเป็นแบบใดแต่รู้ <A few S 1> สึกว่าการใ <moments later. S 2> ส่สีกันทุกสิ่งทุกอย่างนะลงตัวแต่รู้สึกว่าอพายานาทุกวันนี้นาะจจะเป็นแปลกๆในหนึ่งขณดแต่ โดยรวมก็คือดีการไลส่สีการไล่สีสุดน่ะก,ก็คือเก๋สำหรับสุดหมายเลขแปนี้มาในสุดนางอักษรสวัสดิ์สำหรับสุดนางอักษรสวัสดิ์นี้สําหรับการนําเสนอของแข่งจัมปศาศสกดินี่จะรู้สึกว่าจะมีความมลขังในวัดภูจัมปาศากเราแล้วจะเป็นอของศาสนาอินดูเก่านะก็เลยนําเสนอในธีมนางอักษรสวัสดิ์รู้สึกว่าจะมีความเป็นคล้าย แคนบูีเดียนี่นึงเนาะเพราะว่าแทบตอนใต้ของประเทศเราจะติดกับกัมพูชีเนาะมันก็เลยมีวัฒนธร,รรมที่ใกล้เคียงกันถ้าสุดนี้กัมพูชีเห็นข้าเจ้าที่บุามาบอมันก็จะมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันนะทุกคนเนาะมันเพราะว่าสมัยก่อนมันก็อาจจะมีการแบ่งดินแดนที่สัดเจควบคุมแต่บางกุ้มบางกุ้มแล้วก็หยิบมาใชา้แล้วก็เป็นการแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่และเมืองเลยแบบนี้นะสำหรับชุดนีู้ึกว่ามีมูลขังดีนะสุดนี้ก็มีความเก๋แต่ มันยังไม่มีอย่างที่แปลกใหม่สุดนี้แม่เป็นสุดประจําแข่งของแข่งคําม่วนั่นเองสําหรับสุดแข่งคําม่วนี้จะมีความเก๋เพราะว่าค่อยมากกินอยู่เลยฮะนะนั่นก็คือสุดได้ทําแพงบันดานใจมาจากขนมป้ารู้สึกว่าสุดนี้จะมีความอมืมีความเก๋นอกจะมีความเป็นแมคคานิดๆนะ,ะโดยโดยรวมแม่ขนมป้าน,นี้ค่อยรู้สึกว่า,ถ,าะนะถ้ากินโซะนะถ้ากินโซนะจะ จะได้เสียงเสียได้เสียงตบมือการน,นําเสนอที่โอ้โหแบบได้ยินเสียงตบมือแบบนี้เลยอะ่ะโดยรวมก็ถือว่างามแหละสุดนี้นะสุดประจํานครหลวงนี่รู้สึกว่าสุดนี้จะมีความเออโบงมันรู้สึกว่าจะมีความตันมีความตันถามว่ามันงามบอมันงามกระโปรงเนี่ยรู้สึกว่ามันมนันให้สุดนี้มันค่อนข้างที่จะ,จะตันเพราะว่า มันมีอันประสัดเพิ่งยุ่ข้างข้างทั้งสองแล้วแล้วก็มียุดทังหัวอีกนะมันก็เลยให้สุดนี่มันมันเป็นก้อนก้อนก้อนถ้าเป็นแบบเรียบเป็นกระโปงห่างปลายยาวๆนี่จะโอเคกลมกับโอเคกับว่ได้แย่นะแต่มันเบิ้งแล้วมันอึดอับต่อไปแมนสุดประจําแข่งอุดมไสสําหรับสุดที่11นี้รู้สึกว่าสําหรับสุดแมนเก๋ สำหรับสุดที่12แม่ซื่อสุดว่าผ้าขามงามสวรรค์สำหรับชื่น,นี้รู้สึกว่าค่อยคาดหวังตอนที่ขเขาจะเต็มออกแบบนะค่อยคาดหวังเห็นพระธาตุอีหังแต่พอดีค่อยเห็นพระธาตุอีหังปุ๊บค่ยบอยค่อยดผิดหวังเลยรู้สึกว่าโอ้โหพระธาตุอีหังเฮ็ดออกมาได้ดีรู้สึกว่าการการประดิษฐ์พระธาตุอีหังขึ้นมาให้เป็นเครื่องอหัวนะรู้สึกโอเ๋ดีแล้วก็ ผ้าสีคามก็รู้สึกว่าโอเคมีความเก๋มีความอืม,มีความดีแต่เสียดายที่อ่มันบ,บ่เป็นห่างกระโปงฮะนะถ้าเป็นหางกระโปงนี้จะเห็นในสุดนี้นะจะมีความอ่ยาวงามจะเห็นผ้าคามที่ยาวงามแต่สิ่งหนึ่งที่ค่อยมากสิ่งหนึ่งที่ค่อยคอาดหวังแล้วค่อยดีใจภูมิใจนั่นก็คือพระธาตุอีหางรู้สึกว่า ถ้าเต็มส0ก็คือ10เลยสาหรับเครื่องหัวเป็นประธานีหังนะเกะแนปังคะาดรู้สึกว่าการนําเสนอขแข่งสวรรค์เขตนี้เเ่ได้ค่อยผิดหวังเลยชุดที่มนี้มาในชุดอาคานาลีเนาะ<อ>สำหรับชุดนี้แม่นเป็นชุดที่การนําเสนอถึงการทํามหากินเนาะการใช้ชีวิตของสาวอาคาในแข่งพุงสลอีอยู่ในกาตาจะมีะมากไม้ค่อนข้างจะหลายมีมากไม่มีข้าวเนาะการใช้ชุดก็รู้สึกว่า เป็นการนำเสนอที่เขเ u l ออืมแต่มันยังบมีอย่างที่จะพ้เด่นออกมาแต่ตรีมกัโอเคแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคกับงามกับเก๋ดีที่ชุ้นี้มาในสุดเสียงขวงแดนงามสาหรับชุดนี้จะนําเสนอในอการใช้ชีวิตของชาวมุงพวนสมัยก่อนเนาะเพราะว่าสมัยก่อนกับยูตามภูตามดอยยุดแถวอ่ รองแถวทงไเหินเนาะสำหรับสุนีการอ่ะการร่อนรำฟังเพลงของชาวเมืองพวนสมัยก่อนเนาะสำหรับสุนีกะเอาจะมีความเก๋เนานะเพราะว่าสุนีจะมีทงไฮหินที่เป็นมรดกโลกของประเทศลาวนั่นเองเนาะแต่เราสุนีไลที่สําคัญอ่ยังมีการไลยังมีการเล่นเครื่องดนตรีนั่นก็คือแคนนั่นเองสําหรับสุนีกามีความเก๋นนะการนําเสนอการนําไอเดียกัถือว่าดีแต่สุนียากเห็นสุดที่หลายกว่านี้อีกนอหนึ่งค่ะนะ แต่ถ้ามีหลายวันนี้นั่นเองก็จะมีความเก๋่หลายขึ้นโดยเฉพาะสุดสำหรับชุดที่15นี่เป็นสุดของแข็งไซซสมบูสนสำหรับสุดแข็งใส่สมบูร์นี่ค่อยสิบเต็มส,สิบเลยโคตรมากเลยสุดส่วนเผามงสุดนี้นะคุณผู้ชมว่าโอ้ my god สุดนี้จะมีความเก๋มีความปังรู้สึกว่าอยากใส่สุดนี้ไปบุญกินเกลียงล่ะจะใส่สุดนี้ไปบุญกินเกียงนี่หลีล่ะถ้าใส่สุดนี้คน,ค,นคือสีแนมผู้บ้าคือสีหุ้มเอาเท้เอาว่าล่ะสุดนี้ปาดการอ่ะการจัดเรียงของสุดนะ่ะโคตรเก๋เลยรู้สึกว่ามันบ่หลายเกินไปถึงมันจะหลายนะสุดของโซนเท่ามง้งน่ะมันจะมีความเก๋โคตรมากเลยสุดนี้อยากใส่บุญกินเกียงเลยถ้าใส่บุญกินเกียงนี่เบาเาล่ะ คนแนวเต็มเลยรู้สึกว่าโอ,โ,โอเ๋รู้สึกว่าสุดนี้อะโคตรงามแมนสุดที16ของแข่งจัประสักนั่นเองสำหรับสุดนี้ค่อยรู้สึกว่าแข่งจัประสักรู้สึกว่าสุดนี้น่ะค่อนข้างที่จะผิดหวังรู้สึกว่าการเห็นสุดนี้ทีคิดแรกคือ คดผิดห,หวังเลยรู้สึกว่าการนำเสนอความฮักของเอท้าข้ากับนางสีดานี่นะก็ไอเดียดีนะไอเดียการเขียนมันดีนะการเขียน,นคำเมาขนาดแต่สุดออกมาคือเขอาทำหน่าใจอีกแล้วปะสุดมันบวมอ่ะมัน มันหลุดกว่าที่เราคาดไปอ่าชุดนี้โคตรเสียดายเลยการนําเสนอไอเดียค่อนข้างที่จะดีแต่โดยรวมสุดคืออืมบงหัาตำนานปลาค่ากับนางนกของค่อยก็คือสําหรับปลาโรมาก็คือสําหรับนางนกอะโดยรวมกัเก๋ ผูี7แม่มาตัดแข่งนครหลวงอีกแล้วเพราะว่านครหลวงนะเข้าหอบหลายคนเทพธิดาผู้ปกปักหักษานครหลวงสำหรับสุนนี้ได้ขับแรงบันดาลใจมาจากฮูปันผู้ที่ปกปักหักษานครหลวงแล้วสำหรับสุนนี้กับมีความเก๋จะมีความเป็นผู้ปกปักหักษาตัวนึงแม่นเถื่อเคยยังตรีศูนย์วะตีศูนย์อย่างกระทาอย่างสัอย่างแหละตัวนึงมันจะถือดอกบัว แล้วก,การนําเสนอไอ้แก่สุดจากแขกเส้กล่องนั่นเองสุดที่18สําหรับสุดที่18นี่รู้สึกว่าโอา้โหเก๋ดีว่ะนี่นอนนั่นก็คือสุดของกเกียงนั่นเองสําหรับสุดของกเรี่ยงตัวนี้โอ้โหจะมีความเก๋เลยอะ่ะมีความเก๋มีความอมีความปังอะ่ะรู้สึกว่าการนําเสนอก,ก็ถือว่าดีเนาะที่สําคัญค่อยมากอย่างหนึ่งแมน <c oughs> สมัมโอคนั่นก็คือ อ่าบางสูบมันเองนความรู้สึกว่าเวลาเห็นบางสูบอยู่ตำตางแข่งขา้าวสูมเนี่ยจะมีความโอ้โหจะมีความเก๋โดเยเฉพาะน,งน,นางแล้วก็โอ้โหการนําเสนอเนี่ยแข่งเซกกองนะเพราะว่าแข่งเซกกองเนี่ยจะมีอ่าส่วนเผ่าอ่าแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายในแข่งเซกกองนะสำหรับชุดที่สุดเก้านี่แม้นเป็นชุดซื้อมา ศรัทธาแห้งนาขาสำหรับชุดนี้ค่อยรู้สึกว่าเออมีความเก๋เอาผีแมงทับมนหะิดพยานานาเออจะมีความเก๋แล้วกับการนำการนำไล่ของผ้าเบี้ยงแล้วกับพยานาคะนะดโ,โดยรวมคือชุดนี้ค่อนข้างที่จะเก๋ค่อยมากรู้สึกว่าโอ้โหอย,อยากใส่ชุดนี้เลยอะ่ะโดยเฉพะาะบ่าบบาและเป็นเก็ดพยานาคะนะบาแขนบาขาและเป็นเก็ดพยานารูะนะ้สกว่า เกะรู้สึกว่าสุนีเริศรู้สึกว่าสุนีรู้สึกว่าสุนีย่ำโปโกรโกรเลยอะสุนี <c oughs> นอย,โโโลลยอ่างสำหรับสุดที่สามนี่จะมีความสุดจะแข็งแกรงจันรู้สึกว่าการนำเสนอถือว่าดีเพราะว่าเคยเห็นอะเคยไปปักกระยุงแล้วเคยเห็นอะ ขาเจ้าอ่ะมีการไล่ลํำของเทศกาลต่างๆเนาะแล้วก็ข้าเจ้าก็แต่งสุดประมาณอย่างผู้สายไล่ลำ้ำ <Okay. S 1> ดามนะจะประมาณนี้แหละอ่ากัการนําเสนอก็รู้สึกว่าถ้าเห็นอ่ะการนําเสนอที่อืดีกว่านี้แล้วก็ปังกว่านี้แตงรู้สึกว่าการเฮ็ดสุดยังบ่ดีพอ สุดรที่ตากิจนี้เป็นของแข็งเวียงจันทร์อีกแล้วสําหรับสุดนี้นะสาราสาวลาวเผามุงอีเมียนสําหรับสุดนี้รู้สึกว่าเป็นการนําเสนอของสาวลาวในการทำาาหากินด้วยวัฒนธรรมและการนุ่งถือของาามุงอีเมียนจะมีความเก๋มีความ,มาปังโดยเฉพาะ,ะการแต่งเฮดเป็นข้าวควยกับเก๋ดีรู้สึกว่าสุดนี้กะเก๋มักสี่สุดมักองค์รวมองค์ประกอบรู้สึกว่าการไล่สีมันบริเวณใหสชุดน,นี้มัน เสียตาหรือว่าหน้าเบือ่อตัวแทนจากนครหลวงอีกแล้วสําหรับสูตรนี้มีซอว่า welcome to เวียนเทียนนั่นก็คือยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์สาหรับสูตรนี้เนาะจะเห็นอ่าแน่นอนว่าต้องประตูใสเสนอในในสิ่งที่แป้กใหม่มันกันดีได้แต่รู้สึกว่าสุดนี้มันจะมีความหลายเกินไปอันบอกว,ว่าจะเป็นภาพเบี้ยงเครื่องหัวและกันจับะนะบอกว,ว่ามันอ,อี้หยิงาเจ้าถือ,อะนะรู้สึกว่ามัน มันปู้หัวมันรู้สึกว่ามันถ้าเป็นอ่ะถ้าเป็นประตูายแล้วกะถกออกมาแล้วเขียนยว่า welcome ชวนเชียนนี่จะมีความเก๋แต่ถ้าจับอันนั้นจับอันนี้มามันรู้สึกว่ามันหลายเกินไปนะการน,นำเสนอยังดีบพอ,อสำหรับสุทนี้แม่เป็นแขงสารวันสำหรับสุทนี้มีเสื้อว่าสาวตาโอยเป้าแขนสารวันประมาณนั้นสำหรับสุทนี้รู้สึกว่าน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้หายแฟชั่นสำหรับสุดนี้เฮ้ยดีไรคุณสืกอวะมันดีแต่มันยังกึง่งมันยังกึง่งกึ่งเนี่ยตกลงมันจะดีหรือบดีตกลงมันจะงามหรือบอง,งามออสุดนี้นะ่ะเอาดีๆมันกะเก๋ได้แต่มันมีความกั้มกึ่งอยู่สุดนี้มันกั้มกึ่งแต่สำหรับใครค่อยตัดสินใจอะให้ดีอันเองสำหรับสุดที่เซลซีนี้มาจากนครหลวงอีกแล้วชุดนี้มีสื้อมานครหลวงห่วเข่านั่นก็คือ เกี่ยวไว้พวกเขาเกี่กยวไว้เกี่ยวไว้พวกเขาเกี่ยวไว้จงหวจงงงงง่วงใจกันสร้างกันสร้างสำหรับสุดนี้รู้สึกว่าจะมีความการนำเสนอจะมีความเก๋และที่สำคัญรู้สึกว่าโอเคการนำเสนอสูตรการนุ่งถือรู้สึกว่าโอเคมันเข้ากับตีมเกี่ยวเข้าดีโอ้ m ม่ก็แต่อย่างหนึ่งมันรู้สึกว่ามันเออ มีนกแก้วด้วยแล้วก็มีเมงกระเบื้อด้วยนะที่สําคัญมันว่่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะแต่โดยรวมก็ดีไหละออริคัมไซสาหรับซุนนี้แม่มีซื่อว่าสาวเมยงามสําหรับซุนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเกดีนะเกดีแต่มันยังขาดความลงตัวซุนนี้นะขาดความลงตัวรู้สึกว่าซุนนี้มันยังมันยังความลงตัวมันบ่ค่อยดีนะถ้าจัดระเบียบอีกน้อยนึงนะคือดีคือเก๋เลยล่ะ แต่โดยรวมก็ดีแต่มากอันอันนี้นะมากอันปั้นไ้ายอยู่ถึงหัวเก๋ดีแต่รู้สึกว่ามันบวลงโตบ่อนที่ทางหลังอ่ะถ้าเป็นทางหลังเป็นผ้ายาวๆไปเป็นผ้าฝ้ายอย่างก็ปลายปลายปลายแบบนะี้ขนาดมันจะเป็นผ้าผ้าบียังยาวๆลากไปมันจะมีความเก๋กวขนาะดแต่โดยรวมก็โอเคก็ถือว่า ตัแย่ชุดนี้ต่อไปเนาะสุดต่อไปแม่นสุดทีเธอหกสำหรับสุดทีเธอหกหนกอัตตปือสุดนี้มีชื่อว่าสุดกระตูเออสําหรับชุดนี้นะจะมีความเออแปลกอ่ะแปลกใหม่บม่เคยเห็นนะชุดนี้เออมีความแปลกความเก๋เลยหาเคยเห็นข้างแรกนี่แหละที่เป็นสุดแบบนี้นะสุดนี้แม่นเป็นสุดประจําแข่งสวรรค์เตสําหรับสุดนี้แม่นมีชื่อว่ามีชื่อว่าสุดนาลีหัตถัมคำสหรับสุดนี้จะมีความเออเอาสิคอยคิดตั้มจนกว่าเจ้าจะเห็นใจ ถึงแม้มันจะโดนซ้ำดายแต่ค่อยก็ได้ผลงามเน่นวะ <laughs> ถุยหลอดชุดน,นี้เออเก๋ดีวะรู้สึกว่าเออการนําเสนอผ้ารู้สึกว่าถ้าเราจะนําเสนอผ้านะจะนําเสนอผ้ายาวๆแบบนี้ไปเลยมันจะมีความเก๋อันนี้จะเป็นธีมของการตั้มผ้าแล้วก็เห็นผ้าลวดลายของออแขงสวรรคิเขตไปเลยชุดน,นี้จะมีเออเก๋ดี 8, สเปียสำหรับสุดที่สเปนี่เป็นของแข็งหลวงน้ําทาสําหรับสุดแข็งหลวงน้ําทานี่รู้สึกว่าะจะมีความผสมผสานหลายเนะาะไม่ว่าจะเป็นผสมผสานลาวผสมเชียงใหม่ผสมเมียนมาหรือว่าผสมอ่ะสิบสองปันนามันจะคล้ายๆสุดแบบนี้นะสุดแบบนี้นะมันจะมีความ หลายๆจนเผ่าผสมกันนะมันจนบอกว่าเป็นอของเคาน์เจอร์ของประเทศใดแท้นะแต่โดยวรวมกันชุดนี้นะคนมากชุดอย่างเดยนี้มันจะมีความเก๋โดยเฉพาะการอ่าการสีนะสีฟ้านะโคตรเก๋เลยผู้่าโอเคชุดนี้กะดีไดแต่มันยังเม่เห็นการน,นำเสนอที่แปลกใหม่ครที่เซาเกาลสำหรับชุดของแขกสมรัชิเขตถ้าชุดนี้นะเอาแท้ๆชุดนี้โคตรเก๋โคตรเ,เลิศโคตรปังถ้าพรีเซนต์ดีนะ ได้สุดประจำซาร์เลยอะสุดนี้นะถ้านำเสนอหรือพรีเซนต์ดีใหาย,ย่างแบบถ้าเฮามีอินเนอร์ถ้าอันตัวนางงามสวมไส้นะมียอินเนอร์แล้ย่างแบบแบบแบบข็งแกร่งให้ย่างแบบตึบๆแล้วเก็บกาแฟแบบมีจังหวะกึ๊กๆ,ๆแบบนี้นะจะจะมีความเก๋อะสุดนี้นะจะมีความเก๋ความปังถ้าการพรีเซนต์ดีนะรับรองว่าชุดนี้นะได้ชุดประจำซาร์แน่นอนโคตรมักชุดนี้เลยโคตรเก๋เลยโคตรเก๋โคตรเลิศเลย ถ้านำเสนอดีนี่คือมาสุดสุดท้ายแล้วสาหรับสุดสุดท้ายนี่เป็นสุดของแข้งเมืองล่วงผบางสําหรับสุดของเมืองล่วงนี่รู้สึกว่าโคตรเก๋เลยอะมากอะพระธาตุูสีพระธาตุูสีจะมีความ,มเก๋การใส่สุดโอเคแต่ค่อยติดอยู่ดงหนึ่งค่อยโคตรลำใส่คําว่าลาขาดเลยว่าลำขาดหาางหุดหงิดนะ่ะรู้สึกว่าังเอาดอกจำปาออกรู้สึกว่า ถ้าเอาดอกจำปาออกนะมันจะมีความลงตัวที่ดีอ่ะเพราะว่าการไล่ของอผ้าสีสุดนะเก๋อยู่แล้วแต่มันติดอยู่ยางเดียวก็คือดอกจำปาถ้าเอาดอกจำปาออกนะโคตรดีเลยรู้สึกว่ามันมันขาด่ะเอาออกไปเที่ยวอ,ออกไปทีมันโคตรขาด,ขดแต่โดยรวมคือเก๋คือปังคือเลศอดอลีรู้สึกว่าโอเคการ การน,นำเสนอแบบวิสิทชัวหลวงพ่าบางนี่กะเก๋ดีและการนางงามก็เป็นคนหนึ่งที่เอาสุดอยู่ฮะนะสุดกับบัวค้าข้านา้นมีดอกจำปาแล้วเขาจะเอาออกให้ทีเถอเอาออกให้ทีเถอคุซิววะาะเอาดอกจำปาออกอีกหรใด,ดถ้าเอาถ้าเอาดอกจำปาออกนะโคตรเก๋โคตรเลิศ มักกระจบก,กันไปแล้วเนาะสำหรับการรีอคสุดประจําแข่งของแต่ละแข่งสําหรับ30หมายเลขถ้าเว้าข้อมูลผิดพลาดประการใดเนาะถ้าเว้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับทุกคนที่เบื้องกัอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้แลวก็กดกระดิ่งให้เนด้ทุกคนเพราะว่าน่าจะฮอตฮอฟไฟแนลแหละเราจะมาเบิ่งกันว่ามันไผจะพรีเซนต์ดีม่นไผจะพรีเซนต์เก๋ม่นสุดดจะเลือดมันไผจะนุ่งเอาอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาเบิ่งในหอง ไฟแนอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาเคาะห้าสุดที่ปังห้าสุดที่เก๋ห้าสุดที่เลิศเลิศคือแบบเลิศเลิศเลิศเ,เ,เ,เลยยาล่าลืมกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้กะกาาคำวะ่าสบายดี